สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆท่านนะครับที่กำลังเตรียมตัวที่จะเข้ารับการสรรหาในสายงานผู้บริหารขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น โดยเฉพาะท่านที่กำลังเตรียมตัวที่จะเข้ารับการสรรหาในตำแหน่งผู้อำนวยการกองคลัง ไม่ว่าจะเป็น ผู้อำนวยการกองคลังในระดับต้น ในระดับกลาง ในระดับสูง คลิปก่อนหน้านี้นะครับพี่วุฒิได้อธิบาย ในคุณสมบัติของผู้ที่ จะมีสิทธิ์ในการเข้ารับการสรรหาในตำแหน่งผู้อำนวยการกองคลังในระดับต้นเอาไว้ให้แล้ว แล้วก็กำลังพูดถึงเรื่องของการ เตรียมตัวสอบในรอบนี้เนี่ยที่บอกว่าจะเป็นการทดสอบสมรรถนะทางการบริหาร ในคลิปนี้นะครับแต่พี่จะพาท่านไปดูตัวอย่างคำถามที่เป็นคำถามในการทดสอบสมรรถนะทางการบริหาร ซึ่งท่านสามารถที่จะเข้าไปดาวน์โหลดแนวข้อสอบได้ด้วยการสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่ในหน้าจอขณะนี้นะครับ เป็นกลุ่มของผู้ที่กำลังเตรียมตัวสอบในตำแหน่งผู้อำนวยการกองคลังโดยเฉพาะนะครับ นี่คือเป็นกลุ่มที่แยกมาเฉพาะละก็จะเป็นกลุ่มของผู้อำนวยการกองคลัง ใน วันนี้นะครับ สมมติว่า ท่านกำลังเตรียมตัวเข้ารับการสรรหาเนี่ยซึ่ง ในหลักสูตรการสรรหาเนี่ยบอกว่าท่านจะต้องเข้ารับการสรรหาด้วยการทดสอบสมรรถนะ ทางการบริหาร ตามที่เห็นอยู่ในหน้าจอขณะนี้นะครับว่าคำว่าสมรรถนะทางการบริหารเนี่ยก็จะมีเรื่องของสมรรถนะหลัก ในเรื่องของการมุ่งผลสัมฤทธิ์ ในเรื่องของการยึดมั่นในความถูกต้องและจริยธรรม ในเรื่องของความเข้าใจในองค์กรและก็กระบวนระบบงาน ในเรื่องของการบริการที่เป็นเลิศในเรื่องของการทำงานเป็นทีม แล้วก็ในเรื่องของสมรรถนะประจำผู้บริหารเรื่องของการเป็นผู้นำในการเปลี่ยนแปลง ในเรื่องของความสามารถในการเป็นผู้นำ ในเรื่องของ ความสามารถในการพัฒนาคนเรื่องของการคิดในเชิงกลยุทธ์ ท่านจะเห็นว่า ทั้งหมดนี้นะครับ ไม่ได้มีเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับ การเงินการคลัง ถึงแม้ว่าในเรื่องของสมรรถนะที่ท่านต้องเตรียมตัวในการสอบในตำแหน่งผู้อำนวยการกองคลังเนี่ย ในขอบเขตในการออกข้อสอบไม่ได้บอกว่าท่านจะต้องไปมีความรู้ความเข้าใจในเรื่องของกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการเงินการคลัง แต่ สิ่งที่ต้องการวัด ให้เห็นถึงพฤติกรรมของท่านในการตัดสินใจในการเลือกคำตอบเนี่ย จะเป็นการวัดถึงองค์ความรู้ที่ซ่อนอยู่ในตัวตนของท่าน หลายคนบอกว่าในเรื่องของการทดสอบสมรรถนะเนี่ยก็คือการทดสอบถึงพฤติกรรมที่ซ่อนอยู่ในตัวตนของคน เพื่อที่จะให้เห็นสิ่งที่เป็นองค์ความรู้สิ่งที่เป็นทักษะสิ่งที่เป็นประสบการณ์ และก็ การตัดสินใจแก้ไขปัญหานั้นเนี่ยก็จะบ่งบอกถึงในความเป็นตัวตนของท่านครับ สมมติว่าท่านไปเจอคำถามในห้องสอบแบบนี้ครับ ในเรื่องของการ จัดการกับความเสี่ยง ในเรื่องของความเสี่ยงเราพูดกันอยู่ หลายครั้ง แล้วก็ในเรื่องของการจัดการกับความเสี่ยง risk management สำหรับผู้ที่กำลังเตรียมตัวสอบในตำแหน่งของหัวหน้าฝ่าย ในตำแหน่งของรองปลัดในระดับต้นเนี่ย ท่านจะถูกกำหนดเอาไว้ในหลักสูตรการสอบด้วยว่าท่านจะต้องมีความรู้ความเข้าใจในเรื่องของการจัดการความเสี่ยง แต่ในการทดสอบสมรรถนะไม่ได้ถามถึงในเนื้อหาแต่เป็นการถามถึง ขีดความสามารถในการบริหารจัดการกับความเสี่ยงในองค์กรในการทำงาน ท่านจะตัดสินใจเลือกคำตอบได้ดีเมื่อท่านมี องค์ความรู้และเอาความรู้ที่ได้ไปใช้ให้เกิดทักษะ อย่างในคำถามที่หนึ่งครับ การจัดทำรายงานการบริหารจัดการความเสี่ยงขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นตามหลักเกณฑ์ของกระทรวงการคลัง ว่าด้วยมาตรฐานและก็หลักเกณฑ์ในการปฏิบัติบริหารจัดการความเสี่ยงสำหรับหน่วยงานของรัฐ ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสองและที่แก้ไขเพิ่มเติมเนี่ย ท่านจะทำอย่างไร ในข้อนี้นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยข้อสอบต้องการที่ถามว่าเอ๊ะในการจัดการกับความเสี่ยงเนี่ยท่านทำยังไง หรือในวันที่ท่านเข้าห้องสอบจริงเนี่ยท่านอาจจะเจอคำถามถามว่าในการจัดการกับความเสี่ยงเนี่ยท่านจัดการอย่างไร กอไก่ว่าจะทำรายงานในการ บริหารจัดการกับความเสี่ยงเสนอต่อผู้บังคับบัญชาอย่างน้อยปีละ เอ้ยเสนอต่อผู้กำกับดูแล อย่างน้อยปีละหนึ่งครั้ง เริ่มเลยสิคราวนี้ ถ้าท่านมีประสบการณ์ในการทำงาน และท่านจับเรื่องนี้โดยตรงเนี่ยท่านจะตัดสินใจเลือกคำตอบในข้อนี้เนี่ยว่าการจัดทำรายงานในการบริหารจัดการความเสี่ยงเนี่ยท่านเสนอใคร ทุกช้อยมีคำว่าการจัดการ การจัดทำรายงานการจัดการกับความเสี่ยง ทุกช้อยมีลงท้ายว่าอย่างน้อยปีละ หนึ่งครั้ง แต่สิ่งที่ท่านจะต้อง เลือกในคำตอบเนี่ยว่าท่านทำเสนอใคร กอไก่เสนอผู้กำกับดูแลขอไข่เสนอหน่วยตรวจสอบขอควายเสนอผู้บริหารท้องถิ่นงองูเสนอ ให้ท้องถิ่นจังหวัดพิจารณา ท่านทำแล้วท่านนำเสนอใคร เอาแบบ เราไม่ได้มีความเข้าใจ ในแนวทางในการปฏิบัติ แต่เรารู้ว่าองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเป็นหน่วยงาน ของรัฐ แล้วก็มีสถานะเป็นนิติบุคคล สามารถที่จะตั้งงบประมาณเองได้ สามารถที่จะบริหารจัดการในเรื่องราวต่างๆมีอำนาจมีหน้าที่ให้ทำหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า การจะทำรายงานการบริหารจัดการกับความเสี่ยงเนี่ย เราต้องเริ่มต้นจากการเสนอ ผู้บริหารท้องถิ่นอย่างน้อย ปีละหนึ่งครั้ง ฉะนั้นคำตอบในข้อที่หนึ่งเนี่ยเราก็จะมาให้น้ำหนักกับข้อคอควายครับ เสนอต่อผู้บริหารท้องถิ่น ในข้อที่สองครับ ในการจัดทำรายงานการบริหารจัดการความเสี่ยงเนี่ย ท่านจะทำยังไง ในการจะทำรายงานในการบริหารจัดการกับความเสี่ยงมันมีแนวทางที่ระบุเอาไว้ชัดเจนอยู่แล้วครับว่าท่านจะต้องจะต้องทำตามหลักเกณฑ์ ของกระทรวงการคลัง ว่าด้วยมาตรฐานและก็หลักเกณฑ์ในการปฏิบัติในการบริหารจัดการความเสี่ยง สำหรับหน่วยงานของรัฐพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และก็ที่แก้ไขเพิ่มเติม นั้นคำตอบในข้อนี้ ก็จะเป็นข้อกอไก่ ใช้อื่นผิดตรงไหน ขอไข่ว่าดำเนินการตามนโยบายของผู้บังคับบัญชา ในการบริในการทำรายงานการบริหารจัดการกับความเสี่ยง เราไม่ได้ทำตามผู้บังคับบัญชานะเราทำตามหลักเกณฑ์ของกระทรวงการคลัง คอควายทำตามสมควรต่อหลักเกณฑ์เราจะใช้ดุลพินิจของของตนเองตัดสินใจตรงนี้ไม่ได้ งองูเท่าที่ทำได้ตามหลักเกณฑ์กระทรวงการคลังอันนี้จะทำเท่าที่ทำได้ไม่ได้ครับ ต้องทำให้ได้ตามหลักเกณฑ์นะครับ ในข้อที่สองคำตอบจึงไปอยู่ที่ข้อกอไก่ ตอบข้อนี้ ในคำถามที่สามครับ การป้องกันความเสี่ยงที่อาจจะเกิดขึ้นและก็ก่อความเสียหาย ต่อองค์กรเนี่ย ท่านจะทำยังไง โจทย์นี้ซ้ำกับโจทย์ที่แรกนะ ก็คือการจัดการกับความเสี่ยงและก็เสนอต่อผู้บริหารอย่างน้อยปีละหนึ่งครั้งครับ ในข้อที่สี่ครับ หากผู้ใต้บังคับบัญชาของท่านมีพฤติกรรมเสี่ยงต่อการกระทำทุจริต แล้วท่านจะทำยังไง ตัวอย่างคำถามที่สี่เนี่ยครับเป็นตัวอย่างคำถามที่ วัดถึงคุณลักษณะหรือวัดถึงขีดความสามารถหรือวัดถึง ความสามารถในการตัดสินใจแก้ไขสถานการณ์ตรงนี้ ว่า หากมี ผู้ใต้บังคับบัญชาของท่าน ที่มีพฤติกรรมเสี่ยงต่อการกระทำทุจริตเนี่ย ท่านจะทำอย่างไร ท่านจะแก้ไขสถานการณ์ตรงนี้อย่างไร ท่านจะแก้ไขปัญหาตรงนี้อย่างไร ระหว่าง หนึ่ง สังเกตพฤติกรรมที่เปลี่ยนไป สอง แจ้งให้รู้ตัว สาม สลับหน้าที่ไม่ให้ยุ่งเกี่ยวกับเรื่องของการเงิน งองู จัดทำรายงานในการ จัดการกับความเสี่ยงแล้วก็เสนอให้ผู้บริหาร จัดทำรายงานในการเสนอความเสี่ยงว่ามีลูกน้องมีผู้ใต้บังคับบัญชาที่มีพฤติกรรม คำว่าพฤติกรรมเสี่ยงต่อการกระทำทุจริตเนี่ย อะไรคือพฤติกรรมเสี่ยงต่อการกระทำทุจริต ท่านสามารถสังเกตเห็นพฤติกรรมของผู้ใต้บังคับบัญชาของท่านได้ครับว่าเขามีพฤติกรรมเสี่ยงอย่างไร เช่น มีพฤติกรรมที่เกี่ยวข้องกับ การเล่นการพนัน มีพฤติกรรมที่เกี่ยวข้องกับการ ใช้ ใช้สินค้าหรือใช้ผลิตภัณฑ์ที่มันมีดูดีมีราคาอันนี้อันนี้ไม่เท่าไหร่นะ แต่ที่หนักๆเลยเนี่ยเท่าที่ที่เห็นเป็นเป็นข่าวหรือในสื่อเนี่ย การกระทำทุจริตก็คือการเอาเงินที่เป็นเงินของรัฐ ไปเป็นเงินของตนเอง แล้วเกิดจากเจตนาคือเกิดจากความตั้งใจที่จะทำ ซึ่งในข้อนี้นะครับ ถ้าหากว่าท่านรู้ว่าผู้ใต้บังคับบัญชามีพฤติกรรมเสี่ยงในเรื่องนี้เนี่ย สิ่งที่ควรที่จะทำเนี่ย ควรที่จะสลับหน้าที่ ในในการปฏิบัติงาน เช่น คนที่มี ความสามารถในการเข้าระบบเข้ารหัสเข้าในคอมพิวเตอร์ได้เนี่ย เป็นหนึ่งในขั้นตอนในการ ในในความเสี่ยงที่มันอาจจะเกิดขึ้น แต่ในขณะเดียวกันนะครับ ในความเสี่ยงตรงนี้เนี่ยถ้าหากว่า ท่าน สลับหน้าที่ ไม่ให้เขาไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องของการเงินการคลังก็อาจจะเอาเอาไปทำเรื่องของอย่างอื่น ในเรื่องของงานธุรการไหมหรือในเรื่องของการทำประชาสัมพันธ์ไหมหรือเรื่องอะไรที่เหมาะสมกับตำแหน่งของเขาอะ ที่ไม่ให้ยุ่งเกี่ยวกับเรื่องของการเงิน ก็จะเป็นการ แสดงให้เห็นถึงขีดความสามารถในการตัดสินใจในการแก้ไขปัญหาในเรื่องของ การป้องกันความเสียหายในหน่วยงานของรัฐที่มันอาจจะเกิดขึ้น คำตอบในข้อนี้นะครับก็คือการสลับหน้าที่ที่ไม่ยุ่งเกี่ยวกับเรื่องของการเงิน ลักษณะของคำถามในการทดสอบสมรรถนะทางการบริหารจะเป็นแบบนี้ครับ จะให้เห็นถึงขีดความสามารถในการตัดสินใจในการแก้ไขปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นในข้อนี้ก็ตอบข้อขอขวา ซึ่งในข้อสอบชุดนี้ท่านสามารถที่เข้าไปดาวน์โหลดได้ในใน กลุ่ม ไลน์ ใน คิว อาร์ Code ที่พี่วุฒิแจ้งเอาไว้ตั้งแต่ตอนต้นนะครับ ท่านกำลังอยู่กับผมพี่วุฒิและเพื่อน ฝากกดติดตามช่องนี้เอาไว้แล้วก็กดกระดิ่งนะครับท่านจะได้ไม่พลาดข้อมูลใหม่ๆหลากหลายเรื่องราวครับที่เป็นสิ่งใหม่ นำมาบอกกล่าวนำมาเล่าให้ท่านฟังในช่องนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับขอบคุณที่กดไลค์นะครับและพบกับผมพี่วุฒิและเพื่อนในคลิปถัดไปครับคลิปนี้สวัสดีครับ